วันที่ฉันยืนอยู่หน้าโรงงาน มือถือหลักฐานครบ มีเงินพอจ่าย แต่กลับช่วยคนที่ไหลอยู่ตรงหน้าไม่ได้สักคน ทำไมผู้หญิงที่เคยคิดว่าเงินแก้ได้ทุกอย่าง ถึงกลายเป็นคนไร้อำนาจที่สุดในห้องนั้น ฉันชื่อออน อายุ สามสิบห้า ปี ภรรยาเจ้าของโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชีวิตฉันคือการสั่งคน จ่ายค่าแรง แล้วคาดหวังผลงาน ฉันเชื่อมาตลอดว่า คนจนจนเพราะไม่ขยัน ถ้าทำงานหนักพอ ใครก็รวยได้ จนวันหนึ่ง สามีฉันท้าฉัน ลองไปทำงานเป็นพนักงานรายวันดูสักเดือนสิ แล้วจะรู้ว่าเงิน สามร้อย บาทต่อวันมันหมายความว่าอะไร ได้สิ ถ้าฉันทำได้ คุณต้องยอมรับว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากัน ฉันไม่รู้ว่าคำตอบที่ได้กลับมาไม่ใช่คำตอบที่คิด ฉันสมัครงานโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ ใช้ชื่อจริง ประวัติจริง แต่ไม่บอกใครว่าเป็นภรรยาเจ้าของโรงงานคู่แข่ง วันแรกที่ฉันสวมเสื้อฟอร์มสีน้ำเงิน ยืนหน้าสายพานผลิต ฉันรู้เลยว่าชีวิตที่ฉันดูถูกมันหนักแค่ไหน เครื่องจักรตัวหนึ่งส่งเสียงดังผิดปกติ สายพานสั่นทุกครั้งที่หมุน แต่ไม่มีใครหยุดมัน พี่ออนใหม่ใช่ไหมคะ อย่าตกใจนะคะ เครื่องมันส่งเสียงแบบนี้มาสามเดือนแล้ว แล้วทำไมไม่แจ้งซ่อมคะ แจ้งแล้วค่ะ หัวหน้าบอกว่ายังใช้ได้ ถ้าหยุดซ่อมสายการผลิตจะช้า บริษัทเสียเงิน ฉันเริ่มเห็นภาพที่ไม่เคยเห็น การประหยัดต้นทุนที่ฉันเคยชื่นชมในฐานะเจ้าของกิจการ มันคือการเสี่ยงตายของคนอื่น สมศรี อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกสองคนกำลังเรียนมัธยม เธอทำงานที่นี่มา เจ็ด ปี ไม่เคยลาป่วย เพราะกลัวถูกเลิกจ้าง งานนี้มันหนักนะคะ แต่ถ้าทนได้ก็ทำไปเรื่อยๆ เงินมันก็พอเลี้ยงชีวิต แล้ววันนั้นก็มาถึง เครื่องจักรที่ส่งเสียงผิดปกติมัน ชิ้นส่วนโลหะกระเด็นใส่แขนของสมศรี ไหลเต็มพื้น ช่วยด้วย แขนฉัน ฉันวิ่งเข้าไป กดผ้าห้าม นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในรายงานอีกต่อไป มันคือชีวิตคน สมศรีถูกส่งโรงพยาบาล แขนบาดเจ็บหนัก ต้องเย็บ สามสิบ เข็ม หมอบอกว่าต้องหยุดงานอย่างน้อย สาม เดือน วันถัดมาฝ่ายบุคคลเรียกสมศรีมาที่ห้องประชุม ฉันขออนุญาตเข้าไปด้วย เราเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากนะคะ บริษัทจะให้เงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาท แต่คุณต้องเซ็นเอกสารยอมรับว่าเป็นความประมาทของตัวเอง แต่หนูแจ้งซ่อมเครื่องมาหลายครั้งแล้วค่ะ ไม่มีหลักฐานค่ะ ถ้าไม่เซ็น คุณจะไม่ได้เงินสักบาท และอาจจะต้องรับผิดชอบค่าเครื่องจักรที่เสียหายเอง นี่มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ เครื่องจักรมันมีปัญหามานานแล้ว ทำไมต้องให้พี่สมศรีรับผิดชอบคนเดียว คุณออนคะ คุณเพิ่งมาทำงานได้สามสัปดาห์ ไม่ควรยุ่งเรื่องนี้นะคะ ถ้าอยากทำงานต่อ ฉันถูกขู่ ถูกกดดัน แต่ฉันมีหลักฐาน ฉันถ่ายคลิปเครื่องจักรที่ส่งเสียงผิดปกติไว้ ถ่ายรอยแตกที่สายพาน ฉันเก็บทุกอย่างไว้ แต่พอฉันจะเปิดเผย คุณออนใช่ไหม ได้ยินมาว่าคุณเป็นภรรยาเจ้าของโรงงานคู่แข่ง มาสมัครงานที่นี่เพื่อขโมยข้อมูลใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ฉันมาเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อทำลายชื่อเสียงเราใช่ไหม คลิปที่คุณถ่ายมันคือการละเมิดความลับทางการค้า ฉันสั่น ทุกอย่างพังหมด ไม่มีใครเชื่อฉัน คนงานมองฉันเหมือนสายลับ สมศรีเองก็เริ่มกลัวที่จะคุยกับฉัน แต่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันเอาคลิปและเอกสารที่เก็บไว้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ยื่นเรื่องต่อกระทรวงแรงงาน คุณมีหลักฐานครบครับ เราจะประสานกับแรงงานจังหวัดให้ตรวจสอบโรงงาน แต่ในขณะเดียวกัน โรงงานฟ้องฉันกลับ ข้อหาละเมิดความลับทางการค้า และหมิ่นประมาท คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไป ตอนนี้คู่แข่งเขาฟ้องเรา ชื่อเสียงบริษัทเราพัง แต่ผู้หญิงคนนั้นเธอเกือบเสียแขน เธอไม่มีเงินรักษาตัว แล้วมันใช่หน้าที่เราเหรอ ฉันเลือกความยุติธรรมของคนอื่น แทนความปลอดภัยของตัวเอง สามเดือนต่อมา กระทรวงแรงงานออกคำสั่งให้โรงงานจ่ายค่าชดเชยให้สมศรี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด โรงงานถูกสั่งปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัย และถูกตรวจสอบอย่างใกล้ชิด แต่คดีหมิ่นประมาทของฉันยังไม่จบ ฉันต้องจ้างทนายสู้คดี เสียเงินไปแล้วกว่าแสนบาท ภาพลักษณ์ของฉันในฐานะภรรยาเจ้าของโรงงานมันพังไปแล้ว ลูกค้าบางรายถอนตัว สามีฉันเครียด ความสัมพันธ์เราเริ่มห่างเหิน ขอบคุณมากนะคะพี่ออน ถ้าไม่มีพี่หนูคงไม่มีวันได้รับความเป็นธรรม ฉันยิ้มขมขื่น ฉันแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเอง แต่บางทีการทำในสิ่งที่ถูกต้อง มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะ ฉันได้ความยุติธรรมให้คนคนหนึ่ง แต่เสียทุกอย่างที่เคยมี วันนี้ฉันยืนอยู่หน้าโรงงานเดิม ไม่ใช่ในฐานะคุณนายอีกต่อไป แต่เป็นคนธรรมดาที่รู้แล้วว่า เงินไม่ได้แก้ทุกอย่าง และบางทีเสียงของคนคนหนึ่ง มันมีค่ามากกว่าความสงบในชีวิตของเรา สิ่งที่ฉันอยากบอกคุณคือ ถ้าคุณประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน อย่าเซ็นเอกสารใด ๆ ที่นายจ้างเอามาให้ทันที ให้ถ่ายรูปเอกสารไว้ก่อน ปรึกษาทนายความหรือกระทรวงแรงงาน อย่ายอมรับความผิดแทนนายจ้าง เพียงเพราะกลัวไม่ได้เงิน เพราะถ้าคุณเซ็นไปแล้ว คุณจะเสียสิทธิ์ทางกฎหมายทั้งหมด และถ้าคุณเห็นความไม่ยุติธรรม อย่านิ่งเฉย เพราะวันหนึ่งมันอาจเกิดกับคุณ ความเงียบมีราคาแพงที่สุด แต่การพูดออกมา มันอาจมีราคาที่คุณต้องจ่าย แต่อย่างน้อยคุณจะนอนหลับสบายได้ ถ้าเรื่องนี้สะท้อนชีวิตคุณ หรือคุณรู้จักใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ กดแชร์ให้เขาได้รู้สิทธิของตัวเอง และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะเรามีอีกหลายเรื่องที่คุณควรรู้ เพื่อปกป้องตัวเองในโลกที่ไม่ยุติธรรม